ตามติดชีวิตพอสครับวันนี้มาถ่ายหมาป้อมครบ 11 วันนะครับก็จากที่ถ่ายไป 5 วันแล้วนะครับ ก็ ลูกหมายังแข็งแรงอยู่รอดอยู่นะครับก็ถ่าย เอาไว้ดูนะครับเพราะว่าส่วนมากก็ดูคลิปของคนอื่น <laughs> นะครับเผื่อใครสนใจจะเลี้ยงหมาปอมนะครับอันนี้คือให้คลอดเองนะคลอดเองเลี้ยงเองนะครับ แม่หมาก็มีความชำนาญเนาะเพราะว่า คอกที่8แล้วนะคอกที่8แล้วถ้าติดตามคลิปนะครับลองย้อนดูได้นะครับลูกหมาออกมาน่ารักทุกตัวนะฮะ ก็ได้มาจากเซฟวันนะฮะ เซฟวันโคราชนะครับตลาดเซฟวันนะฮะ นะครับอันนี้ก็ไปซื้อกับแหล่งเลยนะแหล่งเขาอยู่ที่พิมายนะครับ ซื้อมาคุ้มจริงๆฮะ เขาลดให้เหลือตัวละ 7,000 นะตัวแม่กับตัวพ่อ นะครับรวมแล้ว 14,000 เนาะจากถ้าซื้อเซฟวันนะครับตัวขาวอย่างนี้นะ ตัวละ 10,000 นะครับ ตัวเล็กอย่างนี้ตัวละ 8,000 นะฮะ นะครับ ก็จริงๆแล้วเลือกมาผิดนะ ไปเลือกตัวใหญ่มานิดนึงนะฮะก็เลยลูกมาไม่เท่ากัน <laughs> เกี่ยวไหมเนาะนะครับตอนนี้กำลังกินนมอยู่เลยนะฮะ เดี๋ยว ยืมมาดูกันแป๊บนึงฮะ ตัวนี้นะครับยังไม่ตั้งชื่อนะฮะ สีน้ำตาลเหมือนแม่เลยนะครับตัวเมียนะฮะ ตัวเมียยังไม่ลืมตาเลยนะครับ ใกล้ลืมตาแล้วนะครับ สวยเลยขนสวยเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวผู้เหมือนพ่อเลยสีขาวนะฮะ ก็ขายไปหลายคอกแล้วนะครับเลี้ยงเองด้วยขายไปด้วยนะฮะ นะครับ ขายไม่แพงนะครับเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ ครับก็ ดึงออกมาจากเต้าเลย <laughs> นะฮะ ก็สนใจนะครับก็เลี้ยงกันได้นะครับอันนี้ก็ถ่ายเอาไว้ดูนะฮะว่า10 วันจะเป็นยังไงนะครับก็ใช้ไฟหลอดสีส้มนะครับ อบลูกมันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าหนาวหรือไม่หน้าหนาวก็ต้องอบนะฮะให้อยู่อุณหภูมิอยู่ที่27 28 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะแข็งแรงนะครับแล้วก็บำรุงแม่หมาด้วยนะฮะด้วยนมแพะนะครับ นมแพะแล้วก็เนื้อนะฮะ ทำให้ มีนมมาเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็แข็งแรงนะฮะใช่ไหมเละเละ เละอ้าว ออกจากวงโคจรไปแล้วนะฮะแม่หมาก็ทำความสะอาดนะครับ ก็เคยเลี้ยงในส่วนของ ลูกของลี่นะครับที่ออกมานะครับตัวมะลินะฮะ ก็ ออกลูกมาได้2คอกนะครับก็ คอกแรกก็ตายนะครับคอกที่2ก็ ยังอยู่รอดนะฮะก็ขายไปแล้วนะครับ นี่เราเลี้ยงไม่เยอะนะครับเลี้ยงไว้เป็นคู่อย่างเดียวนะฮะ ที่เหลือเราก็ขายนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีนะครับ ครบ 30 วัน ครบ 45 วันนะครับ 1 เดือน 2 เดือนอีกทีว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับเละ โอเคครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า